สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia การเหมือนเช่นเคยนะครับ อี พี นี้นะครับผมก็จะมารีวิวน้ำหอมจากแบรนด์ Butterfly Thai Perfume นะครับ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ไทยนะครับ ที่ผมเองเนี่ยเคยรีวิวมาเมื่อนานแล้วนะครับ แล้วก็แบรนด์ Butterfly เนี่ยก็จะแตกต่างจากแบรนด์อื่น ตรงที่ว่าน้ำหอมของเขาอะครับก็คือเป็น oil base ก็คือเป็น base ที่ใช้น้ำมันนะครับ ซึ่งแตกต่างจากแบรนด์อื่นซะส่วนใหญ่ที่เขาใช้แอลกอฮอล์เนาะ โอเคครับ ก็วันนี้นะครับที่จะมารีวิวเนี่ยเป็นน้ำหอมที่อยู่ในคอลเลกชันพิเศษละกันนะครับ เป็นคอลเลกชันที่ชื่อว่า Tewa Mutelu Collection นะครับ คือคอลเลกชัน ที่เป็นกล่องแบบนี้แหละครับ ก็ตามเทรนด์นะครับ เพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย คงไม่มีใครไม่รู้จักคำว่ามูเตลูถูกไหมเพราะว่าก็คือเป็นเหมือนกับว่าคนที่มีความเชื่อนะครับ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โชคลางอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า จับเทรนด์มาได้ถูกทางนะครับ คือแบรนด์เขาพยายามเล่นกับ ความเชื่อเกี่ยวกับเทรนด์ของคนในยุคปัจจุบันด้วยนะครับผม ก็น้ำหอมในคอลเลคชัน Tewa Mutelu ตัวนี้ครับ ก็ไม่ได้มีการจำหน่ายมาเป็นแบบแพ็กเกจ ที่เป็นขวดปกตินะครับ ก็คือมีเป็นแพ็กเกจแบบมาในเป็น sample set นะครับ ก็คือในกล่องหนึ่งเนี่ยมันจะมี หก กลิ่น แล้วก็เป็นขนาด sample ครับกลิ่นละ สามมิลลิลิตรเท่านั้นเอง แล้วก็ตัวนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมไปที่เคาน์เตอร์เนี่ยเพื่อที่จะลองกลิ่นนะบอกก่อนนะว่าไม่มีนะครับ เพราะว่าเขาขายมาแบบซีลพลาสติกเลยนะครับ ไม่มีแบบลองกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ในกล่องเองอะครับก็จะแถมการ์ด นะครับ เป็นการ์ดเกี่ยวกับเทพเจ้าอะครับก็ก็คือน้ำหอมอะในเซ็ตทั้งเซ็ตทั้งคอลเลกชันนะมี หก กลิ่น เพราะฉะนั้นเนี่ย การ์ดเขาก็จะมีทั้งหมด หกใบหกเทพเจ้าเนาะแล้วก็ หนึ่ง กล่องนะครับก็จะสุ่มมาให้ หนึ่ง ใบนะครับ คุณผู้ชมอาจจะได้แบบเทพเจ้าที่ไม่เหมือนกันก็ได้นะครับผม อ่ะโอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอลอง เปิดให้คุณผู้ชมดูแล้วกันเนาะตัวนี้ผมได้ลองใช้มาแล้วนะครับผม กลิ่นแบบบางกลิ่นก็ถือว่าหอมแล้วก็แบบ ดูสวยนะครับ บางกลิ่นก็ดูแบบเออดู unique นะครับ แล้วก็ เป็นกลิ่นที่ถามว่าใช้เกี่ยวกับชีวิตประจำวันได้ไหมใช้ได้นะครับ กลิ่นไม่ได้ดูแบบดูแปลกดูใช้ยากอะไรขนาดนั้น เมื่อเปิดกล่องออกมาเนาะกล่องเป็นแบบนี้ เปิดกล่องออกมาคุณผู้ชมก็จะมีมีเป็นการ์ดเทพเจ้ามาให้หนึ่งใบนะครับ สุ่มมานะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะได้ทั้งหกใบเนาะเพราะว่าน้ำหอมเขามีหกกลิ่นไงแต่ก็โอเคได้มาใบหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ใบนี้เนี่ยก็คือเป็นใบของ พระคณปตินะครับ พระคณปติก็คือ พระพิฆเนศนะครับ ตามที่คนไทยเรียกกันนะ นะครับอ่ะแล้วก็ น้ำหอมก็จะมาเรียงกันแบบนี้นะครับ หกกลิ่นนะครับไล่ไปนะครับก็ ผมอ่านให้ฟังก่อนละกันเนาะว่ามีกลิ่นไหนบ้าง ก็กลิ่นแรกนะครับก็จะมีกลิ่น Trimurti นะครับก็กลิ่นของพระ Trimurti ใช่ไหม กลิ่นที่สองนะครับกลิ่น Umathevi ก็คือพระแม่อุมาเนาะแล้วก็กลิ่นที่สามนะครับลักษมีก็คือพระแม่ลักษมีนั่นแหละ กลิ่นที่สี่จตุโลกบาลก็คือเป็นท้าวจตุโลกบาลนะครับ กลิ่นที่ห้า Erawan ก็กลิ่นของพระพรหมนะครับส่วนกลิ่นสุดท้ายครับกลิ่นที่หกก็คือ กาเนชหรือว่าพระพิฆเนศนั่นแหละนะครับโอเคครับเริ่มจากกลิ่นแรกก่อนละกันนะครับพระ Trimurti นะครับ Trimurti นะครับก็โน้ตนะครับตามเว็บไซต์เขานะครับเขาบอกว่ามีกลิ่นลิ้นจี่นะครับ rose ก็คือกุหลาบแล้วก็มี sandalwood คือกลิ่นไม้จันทน์นะครับโน้ตมีแค่สามตัวนะครับผม ซึ่งในเว็บไซต์เขาเนี่ย โน้ตเนี่ยที่เขาอธิบายมาครับที่เขา list มาให้เนี่ยมีไม่เยอะนะครับกลิ่นละ สามสี่ ตัวแต่ว่าตอนที่ผมมีโอกาสได้ลองดมครั้งแรกแล้วก็ได้ใช้เนี่ยผมรู้สึกว่าโน้ตมีมากกว่าที่เขาอธิบายมานะครับคือเขาอาจจะ list มาแค่โน้ตสำคัญสำคัญเท่านั้นนะนะ พระ Trimurti เนี่ยก็ตามความเชื่อก็คือเป็นการรวมตัวกันของสามเทพใหญ่ๆใช่ไหมก็คือ พระพรหมใช่ไหมครับแล้วก็ พระนารายณ์แล้วก็พระศิวะถูกไหมเป็นพระ Trimurti ตรีก็คือสามอ่ะเนาะ ก็พระ Trimurti ก็มีรูปปั้นนะครับที่คนส่วนใหญ่ชอบไปสักการะกันใช่ไหมครับก็อยู่ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ไปขอพรกันเรื่องความรักใช่ไหมครับ พระ Trimurti ก็ กลิ่นของความรักก็คืออ่าแน่นอนแหละมันมีโน้ตของดอกกุหลาบมาเนาะ หอมครับเป็นกลิ่นกุหลาบนะครับมากับกลิ่นลิ้นจี่เลย มีความออกแนวคล้ายๆกับกลิ่น incense นะครับกลิ่นควันธูปมาเบาๆด้วยนะครับช่วงแรก แล้วก็มีความเปียกๆเหมือนกุหลาบนะครับที่เพิ่งผ่านการรดน้ำพรมน้ำมาใหม่ๆอย่างเงี้ย เป็นดอกกุหลาบที่อ่ะเหมือนให้เราลองจินตนาการก็ได้ครับเวลาเราไป ไหว้พระ Trimurti หน้าเซ็นทรัลเวิลด์อย่างเงี้ยเราก็ จุดธูปใช่ไหมถือธูปจุดไปแล้วก็ถือดอกดอกกุหลาบมาแล้วก็แบบพนมมือเพื่อที่จะไหว้ขอพรอารมณ์ประมาณนั้นจะมีกลิ่นควันธูปแล้วก็กลิ่นของดอกกุหลาบที่เพิ่งแบบอ่าแช่น้ำมาอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เป็นกลิ่นที่ไม่หนักนะครับ เป็น smoke ที่เหมือนกับแบบอ่ะเหมือนธูปหอมอ่ะนะครับ แล้วก็กลิ่นนี้เนี่ยพอผ่านระยะระยะเวลาไปสักประมาณนิดนึงครับ ความเป็นลิ้นจี่เนี่ยจะชัดขึ้นมาอีกนะ มันก็จะออกแนวแบบหวานมีความเป็น อ่า เหมือนกับว่าเป็นเหมือนมีความเป็น jammy ประมาณนี้ครับ เป็น rose jammy แบบ แยมกุหลาบแยมลิ้นจี่นิดนึงนะครับ เป็นกลิ่นที่ไม่ซับซ้อนนะครับนึกถึงความรักไหมก็มันก็คือกุหลาบใช่ไหมตัวแทนความรักนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกคือพระ Trimurti เนี่ย คนก็จะไปขอพรเรื่องชีวิตคู่คู่ครองความรักให้สมหวังนะครับ อืม ก็ได้ครับก็คือเป็นกุหลาบเลยนะครับก็คือตามโน้ตเขานะครับ แต่อย่างที่บอกคือผมได้กลิ่นความเป็น incense เพิ่มเข้ามาจากโน้ตที่เขาบอกนะ ไม่ซับซ้อนนะครับ ถ้าถามผมว่า กลิ่นมันจะคล้ายๆกับน้ำหอมอย่างเดลิน่าหรือเปล่าที่มันจะมีความลิ้นจี่กุหลาบ ที่แบบดังๆใช่ไหมผมว่าไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่โอเคแต่จะ ให้พอแบบ relate ไปถึงได้นิดนึงได้เหมือนกันแล้วมันจะมีความ jammy rose แบบ อ่าหวานๆเชื่อมๆหน่อยพอมัน dry down มานิดนึงอะนะครับ แต่ตอนเปิดอาจจะไม่เหมือนเพราะว่าตัวนี้มันจะมีความ incense เบาๆในขณะที่ของเดลีน่าใช่ไหม Parfums de Marly ตัวนั้นที่เป็นกุหลาบลิ้นจี่จะออกไปในทางแบบแยมเลยอะไรประมาณนี้แบบเหมือนแยมกุหลาบใส่ลิ้นจี่มีความเป็นกูมองเบาๆใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เนี่ยไม่ได้กูมองอะไรอ่ะคือหลักๆก็คือเป็นแนวแบบควันธูปนะครับควันของธูปหอมมากับดอกกุหลาบที่เปียกน้ำนะครับ ก็หอมดีนะครับสำหรับ ตัว Trimurti กลิ่นนี้นะครับ ก็เขาก็สื่อสารมาได้ตรงนะครับตรง character ตรงตาม อะไรวัตถุประสงค์ใช่ไหมครับความหมายของเทพอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะโอเคครับต่อมากลิ่นที่สองนะครับ กลิ่นที่สองเนี่ย เป็นกลิ่นของ Umathevi นะครับก็คือกลิ่นพระแม่อุมานะครับ พระแม่อุมาหรือว่าพระแม่ปารวตีใช่ไหมก็มีชื่อเรียกกันแบบหลากหลายเลยนะครับ กลิ่นของ Umathevi หรือพระแม่อุมาเนี่ยนะครับก็ในโน้ตเนี่ยก็จะมีกลิ่นของโลตัสดอกบัวนะครับเป็นบัวหลวงเนาะแล้วก็มีมัสนะครับก็คือโน้ตที่เขาอธิบายมีแค่นี้เองนะครับ แต่ว่ากลิ่นเนี้ยตอนที่ผมได้กลิ่นครั้งแรกเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันจะ เป็นดอกบัวอะไรขนาดนั้นมันจะมีความเหมือนดอกไม้แต่เป็นดอกไม้แบบดอกไม้สีเหลืองอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็กลิ่นนะก็ดูแบบเหมือนจะมีโน้ตเยอะกว่านี้อย่างที่บอกอะครับไม่ได้มีแค่สองตัวนี้นะ เบสเป็นน้ำมันอะติดทนนะครับติดแบบ แปดชั่วโมงสิบชั่วโมงได้เลยนะครับสำหรับ น้ำหอมแบรนด์นี้นะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่หอมมากเลยเป็นกลิ่นของ มันเป็นกลิ่น ของดอกไม้นะครับแต่มันเป็นดอกไม้ที่สำหรับผมอะผมพยายามนึกว่ามันกลิ่นมันคล้ายดอกอะไรคือนึกไม่ออกแต่มันหอมมันหอมมันหวานนะครับ มันน่าจะเป็นดอกไม้ที่ดูแบบมีความ abstract นิดนึงอะคือ มันไม่ใช่ดอกไม้ที่เราดมแล้วเราจะนึกถึงได้เลยว่าเออนี่คือกุหลาบนะโอเคนี่คือมะลิอะไรประมาณนี้ไม่ได้ขนาดนั้นอะ เหมือนดอกไม้สีเหลืองจำพวกจำปาจำปีจำปานิดๆแต่ว่าในนี้เขาบอกว่าเป็นกลิ่นโลตัสโอเคอาจจะมีกลิ่นของความเป็นดอกบัวเข้ามาด้วยนะ เป็นกลิ่นที่ดูแบบ feminine มากเลยครับตัวนี้ก็ character ของพระแม่อุมาคือเป็น เทวสตรีใช่ไหมเป็นเทวีที่มีความเมตตานะครับ เป็นกลิ่นของผู้หญิงสวยที่ดูมีความเมตตาความใจดีอะ feminine มาก คิดถึงดอกไม้ที่ออกอมสีเหลืองๆ ตัวนี้เนี่ย อันที่จริงบอกเลยก็ได้ว่าเป็นกลิ่นที่ผมชอบมากที่สุดในบรรดาหกกลิ่นที่ได้ลองแล้วก็ที่ได้ใช้มานะครับ หอมอ่ะค่อนข้าง unique นะครับ เป็นกลิ่นที่ค่อนข้าง linear นะครับ หอม เป็นหญิงสาวสวยใจดีมีความเมตตาอ่อนโยนนะครับ ก็ character ของพระแม่อุมาก็ต้องเป็นแบบนั้นถูกไหมนะครับ อ่ะต่อมานะครับกลิ่นที่สามนะครับกลิ่นที่สามก็คือเป็นเทวีอีกเหมือนกันนั่นก็คือกลิ่นของพระแม่ลักษมีนะครับกลิ่นของพระแม่ลักษมีเนี่ยก็ในโน้ตเนี่ยจะมีกลิ่นของ cinnamon ก็คืออบเชยนะครับก็มี lime ก็คือเป็นมะนาวเขียวนะแล้วก็มี sandalwood นะครับ แล้วก็มี honey ก็คือกลิ่นของน้ำผึ้งนะ กลิ่นนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ใช้ใช้ยากละกันคือค่อนข้างแบบใช้ยากนิดนึงอ่ะถ้าดูจากโน้ตก็คือเป็น spice เครื่องเทศอะเนาะ เปิดมามันจะเป็นกลิ่นของ นึกถึงกลิ่นโป๊ยกั๊กอะครับเป็นกลิ่นแบบเหมือนพะโล้อะโป๊ยกั๊กมันคือ star anise ใช่ไหมเป็น อะไรล่ะเป็นแบบโป๊ยกั๊กก็คือไอ้ที่มันเป็นรูปแปดแฉกอะผมไม่รู้ว่าว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรแต่คือ เรารู้จักกันดีในชื่อของโป๊ยกั๊กอะนะเป็นเครื่องเทศที่เราเอามาทำพะโล้ถูกไหมครับ เนี่ยมันจะมีความเป็นโป๊ยกั๊กเป็นเครื่องพะโล้เครื่องเทศนะครับ spice เผ็ดมีความ warm อุ่นๆมากับกลิ่นของน้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งแบบ หวานๆหน่อย ได้กลิ่นของมะนาวนะครับ ต้องใช้อากาศเย็นๆนะหาโอกาสใช้แบบกลางคืนนะครับ คือนึกถึงพะโล้จริงๆนะครับแบบ ไข่พะโล้อะไรอย่างเงี้ยต้มพะโล้ผงพะโล้อ่ะนะมันจะให้อารมณ์แบบ เหมือนกลิ่นของโคคาโคล่าอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า ตัว cinnamon นะครับกับตัว citrus นะครับในนี้ก็คือกลิ่นของมะนาวเขียวใช่ไหมสองโน้ตตัวนี้ครับเวลามันมาอยู่ในน้ำหอมเนี่ยมันจะทำให้น้ำหอมเนี่ยมีกลิ่นของความเป็นโคคาโคล่านะครับหรือว่ากลิ่นโค้กเนี่ยแหละ เนี่ยผ่านไปสักพักจะมีความเป็นโคคาโคล่าขึ้นมานะครับซ่าๆนิดๆ ตอนในขณะเดียวกันความเป็นโป๊ยกั๊กก็ยังอยู่ ดมแล้วนึกถึงสีน้ำตาลเข้มๆอึมครึม เป็นเครื่องเทศ warm ๆอะไรประมาณนี้นะครับหรือสีของโคคาโคล่าก็ได้นะ ผมไม่รู้ว่า character ของแม่ลักษมีเนี่ยทำไมเขาถึงสื่อมาแบบกลิ่นของ อะไรที่มันเป็นเครื่องเทศหนักๆดูแบบดูค่อนข้าง dark นิดนึงก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าพระแม่ลักษมีเนี่ยก็คือเป็นเทพเป็นเทพีแห่ง โชคลาภเทพีแห่งอะไรอะ เงินทองทรัพย์สินอะไรประมาณนี้ถูกไหมความร่ำรวยเนาะ ก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่แน่นนะครับเข้ม นะครับเข้ม กว่าทุกกลิ่นในวันนี้ที่จะรีวิวนะครับ อ่ะต่อมานะครับกลิ่นที่สี่แล้วนะครับกลิ่นที่สี่นะก็เป็นกลิ่นของจตุโลกบาลนะครับ จตุโลกบาลก็กลิ่นของท้าวจตุโลกบาลซึ่งเป็นเทพใช่ไหมครับที่ปกปักรักษาทั้งสี่ทิศเนาะจตุก็คือสี่สี่โลกคือสี่ทิศทิศเหนือทิศ ใต้ออกตกอะไรประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าน่าจะมีท้าวเวสสุวรรณด้วยใช่ไหมครับก็จะมีท้าวอะไรอีก ชื่ออีกสามชื่อนี่แหละคอยปกปักรักษาสี่ทิศนะนะ ก็กลิ่นของท้าวจตุโลกบาลนะครับก็มี กลิ่นของคาร์ดามอมนะครับก็คือ กระวานเนาะแล้วมีเจอราเนียมนะครับแล้วก็อากาวูด กลิ่นนี้เนี่ยกลับเป็นกลิ่นที่ดูใช้ง่ายนะเพราะว่า เป็นกลิ่นแบบมีความโอเคท้าวจตุโลกบาลแหละก็มีความเป็น masculine นิดนึงนะครับนึกถึงน้ำหอมผู้ชาย แต่เป็นน้ำหอมผู้ชายที่ใช้ง่าย เปิดมาเป็นกลิ่นของ citrus นะครับ ได้กลิ่นของ พวกเบอร์กามอตเกรปฟรุตนะครับ ซึ่งในโน้ตนี้เขาก็ไม่ได้ list มาอีกนะครับ มีความเป็น aromatic fougère นะครับ เป็นน้ำหอมโทนอโรมาเป็นออกไปในโทนผู้ชายนะครับ มีความ green นะครับเขียวๆขึ้นมาสะอาดครับสดชื่น กึ่งกึ่งน้ำหอมสปอร์ตนิดนึงนะครับ อืมน่าจะเป็นกลิ่นของพวกเขียวๆจากไซเปรสนะครับที่ผมพอจะนึกถึงอะไรประมาณนี้ อืมเครื่องเทศเนี่ยของความเป็นคาร์ดามอมก็ไม่ได้ดูรุนแรงจนขนาดแบบ เป็นเครื่องเทศแบบของกลิ่นพระแม่ลักษมีกลิ่นเมื่อกี้นะครับกลิ่นของพระแม่ลักษมีเนี่ยกลิ่นเครื่องเทศแรงกว่านี้อีกนะ อันนี้เป็นกลิ่น citrus aromatic นะครับ ฟูแจอะไรประมาณนี้ สดชื่นนะเป็นน้ำหอมผู้ชายที่แบบใช้ง่ายๆนะครับ มีความ green ความเขียวเหมือนพวกกลิ่น cypress นะอย่างที่บอก ก็เหมือนน้ำหอมดีไซเนอร์ทั่วๆไปที่แบบเป็นโทนกลิ่นผู้ชายสดชื่นเน้นออกสปอร์ตนิดๆประมาณนี้นะ อืมกลับกลายเป็นว่ากลิ่นท้าวจตุโลกบาลใช้ง่ายกว่ากลิ่นพระแม่ลักษมีเยอะเลยนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ กลิ่นที่ห้านะครับผมกลิ่นที่ห้าก็คือกลิ่น Erawan หรือว่ากลิ่นของพระพรหมเนาะ พระพรหมก็ผู้สร้างใช่ไหมครับท้าวมหาพรหมหรือพระพรหมเนี่ยนะครับก็โน้ตก็จะมีไอริสนะครับเวทิเวอร์แล้วก็ sandalwood นะครับ ตัวนี้เนี่ยกลิ่นเหมือนน้ำหอม ดีไซเนอร์ชื่อดังตัวหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวบอกนะครับว่าเหมือนอะไร เป็นน้ำหอมผู้ชายอีกแหละเนาะ citrus นะครับมากับไอริสนะครับมีความ earthy มีความ powdery คือตัวนี้เนี่ยตอนที่ฉีดครั้งแรกแล้วดมเนี่ยทำให้ผมนึกถึงน้ำหอมตัวหนึ่งขึ้นมาในหัวทันทีนั่นก็คือ Prada L'Homme นะครับ Prada L'Homme ที่มันจะเป็นกลิ่นไอริสเด่นๆถูกไหม ตัวนี้เหมือน Prada L'Homme เลยอะคล้ายมาก แต่ Prada L'Homme เนี่ยจะไม่ citrus เท่านี้ครับตัวนี้จะออก citrus มากกว่า จะเปรี้ยวมากกว่า Prada L'Homme Prada L'Homme จะเป็น ไอริส powdery นุ่มๆหน่อย ตัวนี้ก็มีไอริส powdery เหมือนกันแต่ add ความเป็น citrus ความเปรี้ยวๆเข้ามา ซึ่งโน้ตในเนี้ยไม่ได้มีการ list citrus มาแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นพวก เบอร์กามอตนะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่มีเวทีเวอร์นะคือเวทีเวอร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขามักจะ blend คู่กันมากับ citrus นะครับ มีความเวทีเวอร์ก็ให้ความเป็น woody ถูกไหมครับหญ้าแฝก ดูเป็นกลิ่นของน้ำหอมผู้ชายออฟฟิศอะประมาณนี้ดีกว่านะครับ ใส่ไปทำงานได้ ก็อารมณ์เดียวกับน้ำหอมแบบ character ของผู้ชายที่ใช้ Prada L'Homme มาแหละนะครับประมาณนั้นแหละ เป็นน้ำหอมแบบออฟฟิศนะครับแบบ ใช้แบบเป็น daily scent ก็ได้แบบกลิ่นแบบประจำวันใช้ได้ทุกๆวันเลยประมาณนี้นะครับ หอมสะอาด แต่งตัวเนียบๆหน่อยถูกไหม Prada L'Homme ก็จะไปทำนองนั้นนะครับ อ่ะโอเคครับ ต่อมานะครับกลิ่นสุดท้ายนะครับกลิ่นพระพิฆเนศนะครับ กลิ่นของพระพิฆเนศเนี่ยก็ออกมาในทาง กูมองเนาะคอนเซ็ปต์ของกลิ่นนี้ก็คือมาจากขนมนะครับที่ใช้ถวายพระพิฆเนศนั่นก็คือขนมลาดูหรือว่าขนมโมทกะนะครับซึ่งเป็นขนมแบบก้อนกลมๆผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะก็ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงอะนะโน้ตก็มีวานิลา sandalwood มี milk ก็คือกลิ่นของนมแล้วก็มีน้ำผึ้งนะครับ ตัวนี้ก็หวานเป็นออกแนวกูมองนะแต่โน้ตที่ได้อะกลับได้ ความเป็นกลิ่นของ floral ครับกลิ่นของดอกไม้ขาวอะไรบางอย่างขึ้นมาเป็นกลิ่นที่ออกไปทาง feminine อะ หวาน floral หวานจริงๆหวานกว่าตัวพระแม่อุมาอีกนะครับ พระแม่อุมานี่จะหวานแบบ ออกไปทางดอกไม้เป็นหวานดอกไม้อะ แต่ตัวนี้เป็นหวานขนมหวานกูมอง แล้วก็เนี่ยมันจะมีกลิ่นดอกไม้ขาวอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นดอกไม้ขาวตระกูลพวก gardenia หรือพวก tiare flower เป็นตระกูลดอกพุธที่มันจะมีความ creamy อะครับ หวานหวานมากเลย น้ำผึ้งก็ให้ความหวานเนาะ นมก็มีความเป็น milky ใช่ไหมครับ milky creamy อะไรประมาณนี้ ขนมลาดูหรือโมทากะน่าจะเป็นขนมที่มีรสชาติหวานเนาะ ถ้าจำไม่ผิดคุ้นๆเหมือนกับว่าเขาจะใช้มะพร้าวนะครับ เพราะว่ากลิ่นนี้เนี่ยก็มีกลิ่นความเป็น coconut อยู่เหมือนกัน เขาจะใช้มะพร้าวแป้งนะครับ แล้วก็ใช้น้ำตาลอะไรประมาณนี้ในการ ทำขนมลาดูอะไรขึ้นมานะครับ กูมองเหมือน ดอกไม้สีขาวจะพวกดอกพุธที่มีความ creamy แล้วก็ไปแช่ในน้ำนม นะครับ เติมน้ำเชื่อมน้ำตาลน้ำผึ้งอะไรลงไปอย่างเงี้ย feminine มากเลยอ่ะ ใครที่ชอบแบบแนวหวานๆแนวขนมกูมองอะไรอย่างเงี้ยน่าจะชอบนะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับน้ำหอมในคอลเลกชันของ Tewa Mutelu นะครับ จากแบรนด์ Butterfly Thai Perfume นะครับ ก็ อย่างที่บอกครับตอนแรกเลย ถามว่าผมชอบกลิ่นไหนมากที่สุด ผมชอบกลิ่นนี้นะครับ พระแม่อุมานะครับ Umathevi ซึ่งตัวเนี้ยในเว็บไซต์เขาบอกว่าเป็นกลิ่นของโลตัสกับมัสเนาะดอกบัวกับกลิ่นของมัสใช่ไหมแต่ผมว่ากลิ่นมันมีความจำปีจำปาเข้ามาด้วยนะครับนึกถึงดอกไม้ที่มีความเหลือง แต่เป็นเหลืองเหลืองอ่อนๆอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นดอกไม้ที่มีความฟุ้งกระจายอะไรประมาณนี้แบบ ให้ความฟุ้งกระจายในระยะแบบกว้างนะครับ อืมก็ดูแบบเป็นกลิ่นที่ unique แล้วก็ไม่ค่อยได้กลิ่น floral แนวนี้จากน้ำหอมตัวไหนนะครับผมก็เลยเลือกกลิ่นของ Umathevi หรือว่ากลิ่นพระแม่อุมานี่แหละเป็นกลิ่นที่ชอบมากที่สุดนะครับผมส่วนกลิ่นที่ใช้ยากที่สุดนะครับอย่างที่บอกคือกลิ่นพระแม่ลักษมีเลยนะครับ เป็นกลิ่นของความเป็นคล้ายกับโป๊ยกั๊กพะโล้นะครับกลิ่น สักพักจะมีความเป็นโคคาโคล่าขึ้นมานะครับ ส่วนกลิ่นแรกเนี่ยก็หอมดีเป็นกลิ่นที่ กลางๆใช้ไม่ยากไม่ง่ายใช่ไหมครับกลิ่นของพระ Trimurti ก็เป็นกุหลาบลิ้นจี่นะครับ แล้วกลิ่นของความรักอะนะก็ประมาณนี้นะครับหอมหวานดอกไม้เป็น fruity floral ละกันนะครับส่วนพระแม่อุมาเนี่ยก็เป็น floral เนาะไปเลยส่วน พระแม่ลักษมีก็เป็นออกแนวแนว amber แนว oriental นะครับ แนว spice อย่างเงี้ยนะส่วนกลิ่นที่สี่เนี่ยนะครับกลิ่นของท้าวจตุโลกบาลก็เป็นกลิ่นออกแนว citrus นะครับตัวนี้ก็ สดชื่นนะครับผม สดชื่นมีความเป็น aromatic นะครับ ออกแนวน้ำหอมสปอร์ต ส่วนตัว Erawan หรือว่ากลิ่นของพระพรหมก็เป็นกลิ่นไอริสคล้ายๆกับ Prada L'Homme นะครับ ประมาณนี้เหมาะกับเป็นผู้ชายแบบแต่งตัวแบบ ใส่เสื้อเชิ้ตใส่สูทอย่างนี้ก็ได้นะครับ แบบทำงานออฟฟิศเนาะ ส่วนกลิ่นสุดท้ายก็กลิ่นพระพิฆเนศก็เป็นกลิ่นของกูมองนะครับ เป็นขนมลาดูหรือว่าโมทากะมีความ creamy มะพร้าว ประมาณนี้นะครับ จบแล้วนะครับสำหรับ หก กลิ่นก็ไม่ได้สูซับซ้อนแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับสำหรับคอลเลกชันนี้เนาะผมคิดว่าน่าจะเป็นคอลเลกชันที่แบบว่ามาในจำนวนจำกัดด้วยมั้งครับพอทำแค่ไซส์เล็กไงทำแค่เป็น vial อ่ะไม่ได้ทำไซส์ใหญ่น่าจะมีแค่นี้หรือเปล่า แล้วก็หมดแล้วหมดเลยประมาณนี้นะครับ ผู้ชมล่ะครับ เคยลองเซตนี้หรือยังนะครับ Tewa Mutelu เนี่ยลองแล้วชอบกลิ่นไหน ก็อย่าลืมมาแชร์มา พูดคุยกันก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครที่กำลังคิดอยากจะลองเออลองซื้อลองไปกดสั่งซื้อหรือว่าแบบ ลองซื้อดูอย่างเงี้ยโอเคก็ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่มาอธิบายก่อนให้คุณผู้ชมได้ รับชมรับฟังกันก่อนที่จะตัดสินใจซื้อกันนะครับ ก็ถือว่าทั้งหกกลิ่นเป็นกลิ่นที่ดีเลยนะครับ ไม่มีกลิ่นไหนที่ไม่หอมนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมคงขอจบการรีวิวน้ำหอม จากแบรนด์ Butterfly นะครับในคอลเลกชันของ Tewa Mutelu ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ